สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะครับพาพี่พาน้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับมาหางัวไปเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่คอกของพี่เอสารคามนะครับหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มงัวดีมีคุณภาพนะครับผมคลิปที่แล้วถือว่ามีของดีให้พี่น้องเขาได้ชมหลายโตครับพี่น้องสำหรับผู้บ่ทันในคลิปที่แล้วนะครับหรือว่าผู้กำลังตัดสินใจกำลังหาที่โดนใจนะครับมื้อนี้พี่น้องนะครับมื้อนี้มีแม่สาวงามๆนะครับมีแม่ลูกสวยๆนะครับลูกก็เฮ็ดเขาให้เรียบร้อยเกรดราคาประหยัดครับพี่น้องให้พี่ให้น้องเขาได้รับชมนะครับมีจากโตนั่นมื้อนี้เดี๋ยวทักทายกับพี่เอไปจังหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับผม
มีจากโตครับพี่เอทั้งเบิดมื้อนี้
มีมีแม่สาวทองแรกหาแม่ครับผม
ครับผม
กับแม่โคมแม่หนึ่งกับแม่สาวหน่อยแม่หนึ่งครับผม
อ่านะครับผมติดท้องทุกตัวแล้วเนาะแม่สาว
ครับ ทุกทุกโตครับผม
อ่าติดท้องทุกตัวนะครับอ่าวัวสาวนะครับมีไซส์ใหญ่ๆก็มีนะครับผมใส่ใหญ่ๆเป็นอ่างัวเอฟนะครับเนาะฟังน้าพุ่นนะครับผมใส่ใหญ่ๆก็มีครับพี่น้องนะครับร้อยห้าสิบขึ้นก็มีนะครับสำหรับข้อของพี่เองอยู่บ้านได้ก็ครับ
ครับ แม่นครับ อยู่อำเภอวาปีปทุมครับผม
อำเภอวาปีปทุม
ครับ จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับเบอร์โทรพี่เอนะครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปด add ไลน์มาเบอร์นี้นะครับ Facebook กับเอสารคามวักสารคามนะครับพี่น้อง
ครับ แม่นครับ ครับผม
นะครับ add ไลน์หรือ add เพื่อนทาง
ครับ
Facebook เขามาได้นะครับผมขอกกับอยู่ในตัวอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้อง
ครับ แม่นครับ
ปักหมุดมาทางโลตัสมหาโลตัสวาปีปทุมมหาสารคามนะครับผมกับขอกกับอยู่ตรงขามกับเยื้องๆกับซอยโลตัสนะครับผมเข้ามาประมาณสามร้อยเมตรมาบ่อยากโทรหาพี่เอก่อนก็ได้เดี๋ยวเพิ่นไปรับนะครับผมอยู่ถนนใหญ่นะครับเอามาเบิ่งแม่ที่แรกนะครับผม
ครับผม
เป็นแม่สาวทองแรก
แม่นครับ
นะครับเอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ
เอฟหนึ่งครับผม
อ่านี่เป็น เอฟ หนึ่ง นะพี่น้องนะครับผมตีเบอร์จดกับสมาคมเรียบร้อยมีใบเพชรดีกรีเนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับทาทาใบก้อนครับ ตัวนี้ครับผม
อ่านี่ส่งจดแล้วอ่ารอใบมาเนาะครับพี่เอเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
ส่วนสูงหนึ่งร้อยเท่าไรครับพี่เอแม่นี่
ร้อยสี่สิบผมว่าเกือบร้อยสี่สิบห้าครับสี่สี่สี่สิบห้าเลยครับมั่ว
อ่าสี่สิบสี่ถึงสี่สิบห้านะครับผมเป็นวัวสาวหรือเคยมีลูกมาแล้ว
ครับ เป็นงัวสาวทองแรกครับ
เป็นสาวทองแรกนะครับผมกี่เดือนแล้วครับพี่เอ
แม่นครับผม ทองสามเดือนครับผม
ทองสามเดือนประกันทองให้ด้วยครับพี่น้อง
ครับผม แม่นครับ
ทองอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับของกามปูฟาร์มนะครับอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้า สามเดือนนะครับตรวจท้องเรียบร้อยมีคลิปตรวจท้องนะครับผมเอาใบหลอดครบด้วยพี่น้อง
ครับผม
เอชเค
ครับ
เจ็ดเจ็ดเก้า นะครับผมจากฟาร์ม เอช เค พันธุกรรมสมุกิงกันนะครับเจ้าอเมริกาเจ็ดเจ็ดเก้าติดทองเรียบร้อยนะครับประกันทองให้มีคลิปตรวจท้องนะพี่เอเนาะ
แม่นมีครับผม
เอาออกส่งลูกกระทบปลายหูกับเพียงปากพอดีครับพี่น้องนะครับแข้งขาดีไม่มีตำหนิเนาะพี่เอเนาะ
บ่มีครับผม
บ่มีตำหนิ เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องส่งจดอยู่นะครับผม
เอฟหนึ่งครับผม ครับ
อ่าแล้วก็ได้ใบกับสมาคมไปลูกแม่นี่ออกมาเป็นตัวเมียจดเป็น เอฟ สอง นะครับผมเอาเป็นตัวผู้กับคอพันคุ้มฝูงก็ได้นะครับในเกรดงัว F งัว
แม่นครับ
F จะจดตัวผู้จดมาได้ครับพี่น้องจดได้แต่เลือดร้อยนะครับ
แม่นครับ ครับ
เอาเบื้องข้างท้ายจักหน่อยครับพี่น้องตัวที่แรกนะครับเอาเอาใจ เอฟ ซี จักหน่อยนะครับพี่เอ๋มาที่นี่นะครับเปิดมาแม่แรกขั้นพี่น้องมักน้ำอยากได้สาวทองแรกแบบนี้ทองพอนอกพันธุกรรมสมุกิงกันแบบนี้หลายไปไหนครับผม
ครับ เอาแบงค์ครับเนาะเพิ่นแฟนเขียนแปดสิบเก้าเปิดแปดสิบหกครับผม
เปิดแปดหมื่นครับอีกหกพัน
ครับงัวเอฟด้วยครับแม่นครับงัวเอฟด้วยครับหาไปเลยครับ
นะครับผม แปดหมื่นหกราคาห้องต่อรองได้ครับพี่น้อง
งัวงัวเอฟติดทองนี่ครับผม
เอานะครับผมนุ่มไข่เอาด้วยครับพี่น้องนะครับผมล่านุ่มบวมแล้วนะครับผม
ครับ ครับ
เอาเห็นชัดเจนนะครับตรวจมีคลิปพร้อม
ครับ
นะครับคอกนี้มาตรฐานบ่ต้องห่วงแน่นอนครับพี่น้องงัวทองตรวจให้นะครับตัวใดบ่ทองนะครับผมบ่มีมาเว้ามายืนยันเอานะครับผมผู้บ่แน่ใจนะครับอยากให้ฮู้กันทั้งสองฝ่ายยืนกันเอาหมอมาตรวจซ้ำกันนะพี่เอเนาะ
ครับ ครับ ครับมามาตรวจเลยครับ
อ่าตรวจที่นาคอกก็ได้ไปตรวจที่คอกพี่น้องก็ได้นะครับสบายใจได้ครับพี่น้องรถขนส่งมีหอดหน้าคอกหน้าฟาร์มบ่ต้องกังวลมีรถส่งแน่นอนนะครับแปดหมื่นหกต่อรองได้เนาะพี่เอเนาะ
ครับ แม่นครับผม
เอาเบิ้งแม่ต่อไปนะครับ
ครับผม
ต่อไปเป็นตัวที่สองครับพี่น้อง
ครับ
มักตัวใดก็นะครับทักทายทั้งเบอร์โทรแล้วก็ Facebook add ไลน์มาได้ครับพี่น้องนะครับของดีคัดมาไว้พี่น้องเข้าได้รับชมน้ำกันครับพี่น้องเปิดมาตัวที่แรกนะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับผมของอเมริกาเจ็ดสิบเก้านะครับผมแปดสิบหกพ่อฟังครับพี่น้องยังต่อรองดีครับราคานี่เป็นราคาห้องไว้ด้วยครับพี่น้องเอาต่อไปตัวที่สองพันธุกรรมหัวโลนธรรมชาติ
ครับ
นะครับสีแดงเข้มเลยพี่น้องนะครับผมเอาเง่าครับพี่น้อง
<laughs> ใหญ่ครับ
เอาบ้านเห็นหยังยืนงามเราพี่น้องนะครับเบื้องลักษณะการยืนนะครับ
งามขึ้นครับ <laughs> หลังตรงเลยครับ
ดึงออกมานี่ยืนเหยียดให้เบื้องเลยครับพี่น้องนะครับโบดจัดครับพี่น้องตัวนี้พันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติลูกสาวพอได้แล้วครับนี่
ลูกสาวพริกแดงครับทองออกฟอร์ดครับอาจารย์
พริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง
นั่นครับ
นะครับผมใบหลอดครบนะครับตัวเพิ่นเองนะครับว่าได้จด เอฟ เนาะตัวนี้
ยังครับผม
ตัวนี้ยังไม่ได้จด เอฟ ด้วยพี่น้องผู้มีฟาร์มก็ไปจดเอานะครับลูกพริกแดงบราโว
ฮัลโหลครับ
เอสเค
ครับ
ห้าแปดหนึ่ง นะของวิไลฟาร์มทองกับออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่ทับสี่ผสมสิบสิงหาหกห้าครับพี่น้องประกันทองให้สี่เดือนครับพี่น้องนะครับเอาผสมเดือนแปดเดือนสิงหาได้ครับพี่น้องกับออกฟอร์ดง้วนอกน้ำเข่าของโชคนุลิมิตฟาร์มพันธุกรรมระดับโลกครับพี่น้องนะครับผมราคาหกล้านกว่าบาทครับพี่น้องคันมุพันธุกรรมดีมุ้ยไผกล้าซื้อแพงกว่านั้นเขามาสู่ประเทศไทยเฮาเพื่อมาต่อพันธุกรรมให้พี่น้องเฮามักพันธุกรรมเจ้าออกฟอร์ดนะครับหลายท่านก็นะครับเห็นแต่ในคลิปนะครับมักอยากได้ไปเลี้ยงไปต่อยอดพันธุกรรมเอาลูกพริกแดง
ครับผม
เอส เค ห้าแปดหนึ่งทองกับออกฟอร์ดโรโจหลายไปนะครับพี่เอเปิดไว้
ตอนนี้ผมเห็ดโปรโมชั่นเลยครับผมงวงามเลยครับแม่สาวทองแรกหัวโลนเอาเก้าหมื่นห้าครับผม
ครับ เก้าสิบห้า
ครับ
นะครับผมเบิ้งพี่น้องเบิ้งหนอกตั้งหลังตรงๆนะครับผม
ครับ ทองสี่เดือนเขาหาเดือนเลยครับผม
อ่านะครับ
นี่คือเหตุเป็นโปรโมชั่นให้ครับ
เอานะครับโบดีนะครับพี่น้องแม่นี่
ครับ
นะครับตำนี้กับบ่มีนะครับเนาะ
ครับ
อ่าตำนี้บ่มีนะครับพี่น้องนิสัยเชื่องดีนะครับเบิ้งยืนกับงามนะครับผมนิสัยกับเชื่องดีไม่ต้องกังวลครับพี่น้องนะครับให้เบิ้งรอบๆตัวนะครับตัวนี้หูสั่นเป็นลูกผสมบรามันเด้อพี่น้อง
เบิดโบดเลยครับอาจารย์แดง ครับ ครับ
หูสั่นหูบ่ยาวดอกกระติดโบดดีทั้งโบดหน้าขากำไลขาดำนะครับไปเอานะครับผม เอาปลายชีดกระดำครับพี่น้องอันนี้สำหรับผู้มักงัวโบดครบเครื่อง
นอนแล้วลูก
บ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้องโบดครบเครื่อง เอานะครับผม ราคาเท่าไหร่ครับพี่เอ๋เปิดไว้
ตัวนี้ เปิดไปเก้าหมื่นห้าครับผมนี่คือแบงค์เลยครับผม
อ่าเก้าหมื่นห้านะครับผมสำหรับผู้สนใจด้วยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ส่วนสูงร้อย สี่สิบห้าถึงร้อยสี่สิบเจ็ดนะ
ร้อยสี่สิบ ห้าสิบเจ็ดครับผมเพราะว่าตอนตอนมัดมันได้ร้อยสี่สิบเจ็ดครับผม
อ่านะครับ อ่าร้อยสี่สิบเจ็ดบวกนะครับพี่น้องแม่นี่
ครับตอนมัดมันได้ร้อยสี่สิบครับ
นะครับบักไงบักเง่าโบตรงแม่ที่สองนี่แหละครับพี่น้อง
ครับตีต่ำๆร้อยสี่สิบห้าอาจารย์ครับผม
เอายังต่อรองได้ต่อไปไล่ที่สามครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับตัวที่สามนะครับผม เอามักซ้ำใดราคาซ้ำใดเอาตามงบประมาณครับพี่น้องต้องมีตัวถือใจแล้วกันในงบแน่นอนล่ะพี่น้องมื้อนี้นะครับผม
ครับ
อ่าผู้มักแม่ลูกก็ถ่ายคลิปนะพี่น้องนะครับลูกงามๆลูกเคฟหกแปดงามๆเห็ดเขาแล้วครับพี่น้องหลังแตกมายากครับพี่น้องถามเบื้องช่วงท้ายคลิปนะครับผมเอาต่อไปนะครับอันนี้ก็สาวท้องแรก
ครับสาวทองแรกครับผม
จักเดือนแล้วพี่ในท้องเพิ่น
ตัวนี้ทองสองเดือนกว่าครับผม
สองเดือนกว่าๆเนาะครับเนาะ
ครับตัวทองหมดแล้วครับผม
เอานะครับท้องกับกาเลตเคหกแปดนะครับพี่น้องสองเดือนกว่าๆตรวจท้องเรียบร้อยกาเลตเคหกแปดใบหลอดครบครับพี่น้องเอาเห็นหลอดอยู่ด้วยพี่น้องเนาะเขียวๆนี่นะครับ
ครับ
ผสมสามตุลาหกห้าครับพี่น้อง
ครับเพิ่นเป็นลูกของสติงเล่ครับอาจารย์
อ่าลูกสาวของสติงเล่สองศูนย์หนึ่งนะพี่น้องนะครับแม่สาวตัวนี้เป็นลูกสาวของสติงเล่ท้องกับกาเลตเคหกแปดครับพี่น้อง
ครับ
ใบหลอดครบนะครับ
ครับ
ฟังราคานะครับพี่เอ๋เปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นเก้าครับผม
แปดสิบเก้าต่อรองได้
ครับต่อรองได้ครับผม
นะครับผมเอาราคาก็ถือว่ายังต่อรองได้อีกครับพี่น้อง
แม่นครับมันง้อไงครับมันเป็นง้อหน่อยอ่ะ
อันนี้ร้อยสี่สิบห้าบวกขึ้นกัน
แม่นครับคือราคานี้มันเป็นราคาเปิดเพื่อต่อขึ้นเก่าแหละครับผมว่า
นะครับ ครับผม เอานะครับมองได้กันมีแน่นอนนะครับพี่น้อง
ครับ แม่นครับ
เอาห้องไว้บนเป็นราคานี่นะครับผม
เพราะว่าอยู่นี่ต่อได้พร้อมแล้วก็ร่วมค่าส่งให้น้ำครับ
ครับผมเอานะครับอันนี้ก็ให้พี่ให้น้องเข้าได้พิจารณาเบิ้งนะครับผม
ครับผม ครับ
นะครับบ่ได้กินข้าวคำเดียวครับพี่น้องนะครับห้องไว้นะครับมองได้กันก็มีแน่นอนนะครับมาพูดมาคุยกันสำหรับผู้มีใจอยากจะได้งัวพันธุกรรมดีๆนะครับตรงที่คอกพี่เอสารคามครับพี่น้องมีให้เลือกให้เลือกชม
แมนครับ ครับ
ให้รับชมหลายแบบนะครับเอาแม่สาวทองแรกไปก็ได้สดได้สวยนะครับผม
ครับ
ได้ต่อยอดไปอีกหลายแม่ครับพี่น้องนะครับให้ลูกได้อีกหลายโต
อันนี้งวดให้เต็มอาจารย์เลยครับนี่มันถอนจะสี่หาเดือนอาจารย์เนาะโอ้เป็นเป็นคนละโตเลยครับงวดแม่เนี่ย
ครับผม เอาอันนี้เพิ่งเขา
เนื้อหนัง
เพิ่งลูกเขาท้องสองเดือนกว่าครับพี่น้อง
แมนครับมันงวดสาวธรรมดาเลยครับงวดสาวสองแรง
นะครับผม กันที่ห้าเดือนนี่ครับเนื้อหนังมาแบบนี้นี่ครับพี่น้องก็เริ่มเต็มแล้ว
แมนครับนี่มาถึงเสียเลยครับ
นะครับผมเอายามราคารอบนึงนะครับ
แปดสิบเก้าครับผมเปิดแปดสิบเก้าครับต่อรองได้ครับ
แปดสิบเก้าต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง เอาต่อไปแม่ที่สี่นะครับผม อ่าตัวที่สี่นะครับสำหรับผู้มักสายลูกกระทบร้อยห้าสิบบวกครับพี่น้อง นะครับ ถ่ายง่ายกว้างครับพี่น้องแม่นี่นะครับ แดงโบทุกตัวด้วยครับพี่น้องนะครับผมของขอบพี่เอมือนี่ นะครับ สูงไงเลยแม่นี่ร้อยห้าสิบมีเนาะพี่เอเนาะ
ประมาณนี้ครับผมหลัง
เอาไปหูกระทบนะครับผม
ครับหลังเปเปเลยครับผม
เอา หนอกใหญ่ๆหลังหนาๆครับพี่น้องแม่นี่ ติดทองเรียบร้อยนะครับผมกับพอได้ครับพี่เอ
ครับตัวนี้ทองครับเป็นลูกของ อุดตันครับทองครับอ่ายังครับอาจารย์ออฟฟอร์ดครับผม
อ่า อ่าลูกสาวฮุสตันเก้าเก้าเก้านะครับใบหลอดมีครบนะครับผมออกติดกระทบจักน้อยครับพี่น้องแม่เพิ่นมาจากกระทบนะครับลูกฮุสตันเด้อพี่น้อง
ครับ
ติดทองกับออกฟอร์ดโลโจนะครับผสมสิบสามตุลาหกห้าประกันทองสองเดือนกว่าตรวจทองเรียบร้อย
ครับ
นะครับผมเป็นสาวทองแรก
แม่นครับ
ร้อยห้าสิบบวกมีแน่นอน
ครับประมาณนี้ครับผม
นะครับผม เอานะครับเดี๋ยวให้เบิ้งรอบๆโตเบิ้งทางท้ายเพิ่นจักน้อยครับพี่น้อง โบดดีครับพี่น้องหางเงาพี่ครับพี่น้อง คอขาหลังก็ดีนะครับผม เอา นะครับน้องบติงเนาะพี่เอเนาะ
หมอมี่ครับผม
ตำหนิไม่มี
หมอมี่ครับ
นะครับเปิดไปเท่าไหรครับลูกฮุสตัน
เปิดไว้ หนึ่งแสนครับผม
หนึ่งแสนทวนทวนนะครับผมลูกฮุสตันนะครับผมติดทองเรียบร้อยครับพี่น้องกับออกฟอร์ด
ครับผม ครับ แม่นครับ
นะครับ เอานะครับพี่น้องผสมไว้หลายครับพี่น้องออกฟอร์ดนะครับผมพี่เอเพิ่นได้มาส่วนมากกับทองออกฟอร์ดก็สิ
ดูดิ มีแต่ออฟฟอร์ดหมดเลยครับเขาใช้ออฟฟอร์ดไว้ครับช่วงนี้
นะครับผมอาจจะเป็นกระแสของพันธุกรรมระดับโลกยังเจ้าสโมกิงกัน
ว่า แม่นครับ ครับ
แล้วก็พันธุกรรมดีๆนะครับประกวดได้ระดับอ่านะครับ Reserve Grand Champ นะครับจากต่างประเทศครับพี่น้องเอาต่อไป
ครับ
เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องนะครับผม
เอาที่เด็ดเลยครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
ที่เด็ดแม่ใหญ่เลยพี่น้องร้อยผมว่ามีห้าสิบถึงห้าสิบห้าเนาะ
แม่นครับ ห้าสิบแม่นครับห้าสิบบวกเลยครับ
ห้าสิบถึงห้าสิบห้าเลยพี่น้องแม่นี่
หมดเลยครับหนาใหญ่ครับ
อู้ครับพี่น้องเบิ้ง
งัวเอฟ
เง่าอาดลาดนะครับผม
ครับ
เอาลูกสาวพอได้ครับนี่
เป็น อ่าลูกสาวของไอ้บอมี่อันนี้ครับเป็นเป็นงัวเอฟไหมครับเป็นจดเอฟ
เป็นงัว F เนาะเดี๋ยวนะครับผมจด
แม่นครับ
F แล้วนะผมมึงใบพันธุกรรมจักหน่อยนะครับตัวนี้บ่ฮู้บ่มีสายใบพอเด้อพี่น้องเพิ่นเลยปล่อยว่างไว้สายพอสายแม่บ่ฮู้นะครับ
ครับ ครับ
เอฟ หนึ่ง บ่จำเป็นต้องฮู้สายพอสายแม่ก็เป็นแม่ตั้งต้นสามารถส่งจดได้แต่เบิ่งเนื้อหนังโครงสร้างแล้วน่าจะเป็นลูกบรามันล่ะพี่น้อง
ครับ แม่นครับ แม่นครับ
นะครับเบิ่งกันตัวตนกระดูกเบิ่งเนื้อเพิ่นแล้วนะครับผมเป็นสาวทองแรกเด้อครับพี่น้อง
ใหญ่ครับ แม่นครับ
ตอนนี้ทองสองเดือนกว่ากับออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่พันธุกรรมสโมกิ้งกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดเป็นงัวน้ำเขามาแต่อเมริกาครับพี่น้องโตละหกหมื่นหามาอยู่ที่โชคเดินลิมิตฟาร์มนะครับผมเสียตูเพิ่นเอามาแบ่งพันธุกรรมให้พี่ให้น้องเฮาแม่นี่จด
ครับ
F เราเด้อครับพี่น้องนะครับผมคลอดลูกออกมาลูกก็สามารถที่จะส่งจดกับสมาคมได้เป็น เอฟ สอง ในกรณีเป็นตัวเมียนะครับผมครับเป็นตัวผู้กับเป็นพ่อพันธุ์คุ้มฝูงได้ครับพี่น้อง
ครับ
นะครับประกันส่วนสูงให้
ร้อยห้าสิบบวกครับผม
ร้อย ร้อยห้าสิบบวกไปหาร้อยห้าสิบห้าครับพี่น้อง
แม่นครับก็ตีตำๆเลยครับแม่นครับมันจึงพอร้อยห้าสิบห้าเลยครับงอตัวนี้
เอานะครับ
ครับ
ออกติดกระทบจักน้อยได้อพี่น้องไปหูกะเพียงปากพอดี
ครับ
นะครับเบิ้งตัวตนทางไทยเพิ่นจักน้อยครับพี่น้อง นะครับตำนี้บ่มีจักมองนะพี่เนาะ
บอมี่ครับผม
เอาตำนี้บ่มีเด้อครับพี่น้องนะครับผม
จุงยางอย่างนี้นะ
เอาให้เบิ้งรอบๆโตนะครับ เดี๋ยวนะครับ โอ้ใหญ่ๆครับพี่น้องแค่นี้
ใหญ่ครับหนากระดูกใหญ่พร้อมเลยอาจารย์ครับจุงยางนี่ครับ
ใหญ่หนากระดูกใหญ่นะครับเห็ดเขาเรียบร้อย
ครับพูดเหรอครับ
นะครับ เอาตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับเปิดไว้จักบาทก็ครับพี่เอ
ตัวนี้ผมเปิดไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นครับอาจารย์
หนึ่งแสนกับอีกสี่หมื่นครับพี่น้องแม่นี่
ใหญ่ด้วยครับง้อใหญ่คักด้วยครับกระดูกใหญ่
โอ้ครับพี่น้องมึงนะ
ครับ
ใหญ่ๆครับพี่น้องแม่นี่
ครับ
นะครับเบิ้งเทียบกับผู้จูงครับพี่น้อง
บางที
ยกก้อขึ้นท่วมหัวพอดีครับพี่น้องนะครับทั้งใหญ่ทั้งหนานะครับผม
ทั้งใหญ่ทั้งหนาครับ ลูกสองนี่ผมว่ามันเข่าร้อยหกสิบคนแล้วครับ
เอาแสนสี่ต่อรองได้เนาะ
<laughs> แมนครับผม
แสนสี่ต่อรองได้เอามีสาวหน่อยอีกตัวหนึ่งนะครับผม
ครับ แมนครับ
แยกแม่ไปแล้วครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี เพิ่นว่ามาขอแม่ไปแบ่งไปต่อยอดเอาก็เลยเหลือลูกสาวอยู่นะครับผมลูกสาวพอได้ละครับนี่
ลูกสาวหกแปดครับผม
ลูกสาวกาเลต เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องจักเดือนแล้วพี่เอนี่
หกเดือนกว่าครับอาจารย์
หกเดือนกว่าๆครับพี่น้อง
ไปโน่น
ลูกสาวของกาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับผมเอาให้ยางเบิ้งนะครับผม
ครับ
เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ยางเอาเบิ้งนะครับผมโอ้ถึกแดดเลย
ถึกแดดงามครับผม
สีดีนะพี่น้องแดงเข้ม เลยครับส่วนสูงกับยูราวๆร้อยสามสิบบวกนะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
ร้อยสามสิบบวกนะครับเฮ็ดเขาให้เรียบร้อย
ประมาณนี้ครับ ครับ
นะครับผม
ไปเลยยี่
เอาแม่เพิ่นก็แบ่งออกไปแล้วเหลือแต่ลูกหลายไปแล้วล่ะพี่เอบาทที่นี่
ตัวนี้เปิดไว้ห้าสิบเก้าครับ
ห้าสิบเก้าต่อรองได้นะครับตัวนี้ลูก
แม่นครับผมเป็นลูกของ เค เอฟ หกแปดครับผม
ใบหลอดครบเนาะพี่เอเนาะ
แม่นครับ
อ่าลูกเคหกแปดนะพี่น้องหลอดเขียวๆนี่นะครับผม
โอ้ตัวนี้ครับอาจารย์
เอาเอาคนละใบป่ะครับ
นี่ครับผมแม่นครับ
เอาลูกเคหกแปดนะครับผมเกิดเดือน อ่าพฤษภาหกห้าครับพี่น้องนะครับเกิดเดือนพฤษภาหกห้า เอากาเลต เค เอฟ หกแปดใบหลอดครบครับพี่น้อง บดนะครับ
โอ้ยืนงามงองามครับตัวนี้ว่ามันเป็นว่าเงินแสนเหรอครับงองอหน่อยตัวนี้
เอานะครับ เอานะครับต้นโตดีครับพี่น้อง
ครับ ครับ
มีรอยสามสิบบวกแน่นอนนะครับผม
ครับ
เอาราคาอีกรอบนึงนะครับพี่เอเปิดไว้
หาหมื่นเก้าครับผม
หาหมื่นเก้าครับพี่น้อง
ครับ
นะครับตัวต่อไปนะครับตัวนี้แม่สาว
ครับ แม่นครับ
นะครับผมเอานะครับผมสาวน้อยตัวงามๆนะครับ
นี่ครับแม่แม่เขาขึ้นแล้วครับอาจารย์ครับ
สาวน้อยครับพี่น้องเบิ้งนะครับ
ครับ ครับโอ้ยเนื้อหนังครับ
เป็นลูกออกบามันแล้วพี่น้องเฮ็ดเขานะครับแผลแห้งดีตาใน
ครับ หนาตึกเลยครับ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่
ลูกตัวแรกครับอาจารย์
ลูกแรกเลยเนาะครับเนาะ
ครับแม่เพิ่งขึ้นเลยนะครับ
อ่าแม่เป็นสัตว์แล้วเนาะ
แต่ว่าแม่ครับผมท่านได้ใส่พอผมมาลูกมันหน่อยอยู่
นะครับลูกสาวพ่อได้ครับนี่
ครับ ลูกสาวหกแปดขึ้นนะครับผม
กาเลต เค เอฟ หกแปดครับพี่น้องเดี๋ยวให้เพิ่นไล่มาหาแม่ให้เบิ้งนะครับผม
ครับ กล้ามเนื้อนี่สุดยอดครับ
เอาต้นโตดีนะครับ เอาคอตั้งโจโก้ครับพี่น้องนะครับหูสั่นหลังแตกมาเนี่ยนะครับกินอาหารมันจริงแต่ว่าน้ำนมแม่ดีเด้อพี่น้องนะครับงัวหน่อยตัวนี้
ครับพูดแล้วครับ โอ้ย ครับ
แม่กับเป็นสัตว์มื้อนี้เนาะพี่เอเนาะ
แมนครับแม่เป็นชั้นเหรอครับ
เอาสีผสมให้บ่มื้อแรกนี่คือจังได
บอกครับลูกมันหน่อยครับลูกมันได้สองเดือนไหมครับอาจารย์
ลูกน้อยอยู่เนาะ อ่าลูกเขาก็ได้จักเดือนครับ
สองเดือนหนึ่งครับ
สองเดือนเลยบ่ทับเนาะพี่เนาะอ่าลูกสองเดือนบ่ทับครับพี่น้อง
แมนครับมันหน่อยพดครับ ผ่านจะไขมันได้จักสามเดือนพอดีครับอาจารย์
เอาหลายไปได้ครับที่นี่ราคาเปิดไว้
แปดหมื่นเก้าครับ
แปดสิบเก้าครับพี่น้องสำหรับผู้ว่าเงินแปดหมื่นอยากเอางัวหน่อยยางน้ำกลนต้อง
ครับ ครับ ใครอยากเอาไปผสมเองกับผสมเลยครับแต่ว่าผมว่าผสมมันลูกมันน้อยครับลูกมันน้อยใช่ไหมอาจารย์เนาะ
เอา ไว้จักสองรอบเนาะพี่เนาะอีกจักสองรอบก็ให้ลูกจักสี่เดือนจังครับก็ได้ครับพี่น้อง
แมนครับผม ครับนี่ครับลูกปีต่อปีครับนี่ครับ
หรือว่าสามเดือนก็ได้ โอ้เบิ่งพี่น้องให้เบิ่งหลังแตกมาหยาครับพี่น้อง
รักแต่เป็นไงครับเนื้อหนังไม่ต้องห่วงอาจารย์นะครับ
ลูกกาลิเข้มหกแปดใบหลอดครบเด้อพี่น้อง
แม่นครับอันนี้เพื่อนเพื่อนกำลังจีท้ายขนนะครับขนเพิ่นเข้มขึ้นมาครับ
ครับ อ่านะครับผมแท่งขน
ครับขนหลังครับมึงมึงมึงขนหลังเพื่อเพิ่นจิกแดง
สีขนกระดิ่แท่งขึ้นมาคือแม่นี่แหละเนาะ
แมนครับผม
เอาแปดสิบเก้าต่อรองได้ครับ
ครับแม่ก็ขึ้นแล้วเอาไปจัดเลยครับดีครับง่วง่วคำง่วคุ้นครับผมเนี่ยให้ลูกปีต่อปีนะครับ
เอา สนใจก็ มาเบิ่งกันนะพี่เอได้นะครับผมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม
คำ คำ
ปักหมุดมาโลตัดวาปีปทุมมาหอดแล้วโทรหาพี่เอให้เพิ่นออกไปรับปากซอยก็ได้ครับพี่น้องเขามาอีกประมาณสามร้อยสี่ร้อยเมตร
คำ คำ แมนครับ คำ
นะครับหรือโทรมาเบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
สองแปดเก้าแปด
สองแปดเก้าแปด add ไลน์มาได้เบอร์นี้นะครับเฟซบุ๊กกับเอสารคามวักสารคาม
คำ คำ
นะครับมักงัวสาวมือนี้มีอยู่ หาแม่ครับพี่น้องเป็นสาวทองแรกทั้งเวิร์ดครับพี่น้องอันนี้แม่ที่แรกนะครับเอาตัวที่สองตัวที่สาม
คำ คำ
เอาตัวที่สี่นะครับเอาแม่ที่หาอยู่ฟังพุ่นครับแม่ใหญ่ๆ
ครับ ครับใหญ่ครับครับ
มักใส่ใหญ่ครับพี่น้องหรือมักแม่ลูก
ครับ
ก็ได้นะครับแปดสิบเก้าแม่ลูก แม่เป็นสัตว์มือนี่แล้วพี่น้องเอาไปรอบนาไปทับเอานะครับ
ครับหรือว่าจะเอาแม่นี่ครับผมยังเกาะ
เอาถ่ายรูปนึงหรือมักสาวน้อย
สาวน้อยครับผม
เอาไปปั้นเอานะครับได้งัว ใหญ่เป็นสาวได้เป็นเลื่อนแสนแน่นอนนะครับผม
แม่นครับ
ลูกเคหกแปดนะครับเปิดเจ้าบาทก่อนครับตัวนี้
ห้าสิบเก้าครับอาจารย์
ห้าสิบเก้าครับพี่น้องฝากไว้ของดีคอผีราคานี่
ครับ ครับ
เป็นราคาตั้งต้นนะครับที่เหลือพี่น้องมามัก ชอบอยากได้ไปเลี้ยงโทรมาพูดคุยมาต่อรองนะพี่เอนะพี่เอเนาะ
แม่นได้ครับผม
นะครับรถรับส่งก็บ่ต้องกังวลครับพี่น้อง
ครับมีรถเลยครับผมมีรถแต่ของเองครับ
เอาหลายท่านว่าจ่ายเงินแพงแล้วย่านได้งัวบ่ทอง บ่ต้องกังวลนะครับยูพีเอก็คือเอาความชัดเจนเลย
<laughs> ครับ แม่นครับ
เอิ้นหมอมาตรวจมือมาเบิ่งก็ได้
ครับ
หรือไปหอดคอกเอิ้นหมอที่พี่น้องเชื่อใจมาตรวจก็ได้มายันกัน
แม่นครับผม
นะครับขั้นบ่ทองยินดีนะครับไปรับขึ้นมา
แม่นครับรับเคลื่อนครับ
เอาบริเสียค่ารถนะครับดูแลเองหมดทุกอย่างนะครับผมอันนี้คือให้พี่น้องเขาสบายใจได้นะครับมาตรฐานคอกพีเอสารคามสำหรับวันนี้ก็ผมบ่าวว่าที่มาเป็นสื่อกลางนะครับพี่น้องให้พี่น้องผู้อยากได้งัวไปเลี้ยงเกี่ยว
แม่นครับ <laughs> ครับ
เขาออกแล้วมีพื้นที่เลี้ยงนะครับปลูกหญ้าไว้กำลังหางัวไปเพิ่มในคอกในฟาร์มหรือมือไม่อยากจะเลี้ยงก็ฝากไว้คอกพีเอด้วยครับพี่น้องสำหรับมือนี้ก็ขอบคุณพีเอหลายๆนะครับผมขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์
ครับ ครับ ครับผม
กดกระดิ่งไว้ด้วยครับพี่น้องช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานเฮานะครับจากด้านพี่น้องที่แล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับผม